สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเช่นเคยครับ เรามาพาขุดเห็ดโคนหลวงพี่น้อง ไปเราเริ่มขุดกันเลยดีกว่า มีแต่มดพี่น้อง มดคันหลายพี่น้อง วันนี้เราไม่ได้ตะกร้าหมานมา เราตะกร้านี้มาใส่ปวกกินต่อลงเลยปวกกินข้างในหมดแล้ว
เจ็บคอคำบ่ขุดก็บ่ได้เนาะบ่ต้อม คนหาวุ่นวันวุ่นวันอยู่เนาะ
คนหาเยอะพี่น้อง เอาเท่าที่เอาได้เนาะ เหมือนคล้ายๆแบบเห็ด เห็ดหลงโพนแบบนั้นนะพี่น้อง
ออกก็ออกบ่หลายเนาะบ่ต้อม
ออกออกไปไหนดูดิ อย่างเงี้ยปวกกินหมดแล้ว เอาไม่ได้แล้ว ไหมเอาลูก
ขุดเลยก็บ่ได้เนาะบ่ต้อม
เอาเท่าที่เอาได้เถอะลูก
จ้ะเอาเท่าที่เอาได้เอาขาออกน้ำติดตัวค่ะ
อันนี้ อันนี้ได้ได้ยกขานี่
ขายาวอยู่แต่
ขายาวอยู่ เด็ดออก <laughs> ใส่ตะกร้าเราไม่ได้ หมดคันเต็มเลยสาวลูกเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมนะครับ เพื่อทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องรับชมนะพี่น้อง
ดอกนั้นเอาได้ป่ะบ่ต้องได้ปะ
ปวกอยากกินเถอะลุงเอ้ย
โอ้ยอยากกินว่ะ
เนี่ยปวกกินหมดแล้ว
สันละใหญ่แล้วเนาะ
มันใหญ่แล้ว ไปเราไปต่อทางฝั่งโน้น
อยากบังตึกเอาคุดเลยบ่ต้อง
ไม่ได้ไปหา เห็ดนั้นมันก็เข้ามั่งเนาะสาวลุง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังบ่ต้อม
เห็ดนี่ละโงก
เฮ็ดละโงกบ่
อืม ไม่ได้เข้าป่าเลยเนาะ
อืมบ่มีเวลาบ่ต้อมเอ้ยเราต้องเฮ็ดงานอีก บ่เลยจ้ะหน้าเฮ็ดละโงกออกเนาะเราค่อยไปเบิ่งเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
ค่อยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
บ่ต้อมไม่ค่อยมีเวลา บ่ต้อมทำงาน ปวก ปวกอยากกินได้ส่วนมากสาวลุง
ก็หลายดอกอยู่เนาะบ่ต้อม กว่าอยู่บ่ยี่สิบสามสิบดอก
พอ
สักลงว่านะ
พอได้กินอยู่นะ
พอได้พัด พอได้แกงเนาะ
ปวกกินเห็นไหมมีปวกออกมาเลย พอได้กินได้อยู่ได้กินอยู่ พอได้หายอยากพี่น้อง ใครอย่าเพิ่งอยากกับเบาต้อมเด้อมันยังบ่หลาย <laughs> ให้มันหลายๆก่อนเด้อ มันหลายๆก่อน ขาที่ขาดเมื่อกี้นี่
โอ้ได้หากนำอ้าบ่ต้องเม็ดหักซ้ำ
โอ้ย ไม่เป็นไรยังเอาได้อยู่ พอได้กิน พอได้ผัด บ่มีหน่อไม้เนาะสะลงเนาะ
ยังแกงใส่หน่อไม้บ่
แกงใส่หน่อไม้ จีรอกับบ่มีเนาะ
ยังสาวลุงยังไม่ได้ไปขุดอยู่เนาะ
ไปขุดจีรอหน่อยเนาะสรุป แกงใส่จี
เบิ่งไม่ว่างก่อนบ่ต้อมเอ้ยค่อยไป
แกงใส่จีรอ
ยังทำการทำงานอยู่
ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้องเร่งงานบ่ต้อมเร่งงานก่อน
เพิ่นพายุดจักยุดลานเทยุดมาได้เนาะลานเทก็ได้
บ่ต้อมเร่งงานก่อน แล้วงานก่อน
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ได้ทั้งขาเลยพี่น้อง ฮะได้ อืมขาดซ้ำ
ขาหักเอาตัวเนี้ย
ขาดขาด
เฮ้ยเกือบเต็มตะกร้าบ่ต้องเฮ้ย เป็นหยัง คือดังโป๊ะเนาะบ่ต้องเป็นหยัง
อืม เป็นโพงวะ
โพงข้างล่างบ่
ออกหลายๆหน่อยไปได้เนาะ
พอให้พี่น้องกินสิ
พอได้พี่น้องกิน ออกบ่หลายไปเลย พวกกิน
ปวกกินบ่บ่ต้อง
พวกอยากกินแต่ส่วนมากว่ะ
นี่ได้ดอกนี่เด้ ออกบ่ค่อยงามเนาะออกขี้ให้นะบ่ต้อง
อืม ไม่ค่อย
อันนี้เห็ดโคนเนี่ยบ่ได้ปลูกเองนะจ๊ะพี่น้องเห็ดโคนธรรมชาติเนาะบ่ต้อมเนาะ
เกิดธรรมชาติ
นี่เกือบเต็มตะกร้าน้อยเฮาเลยจ้า พุ่นน่ะ ยังอีกบ่ต้อมนี่
หมู่สุดท้ายแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ลาไปด้วยเห็ดโคนหลวง ดอกตะโปะตะแปะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับ
กำลังจะออกปิดไว้บ่ต้อม
กำลังออกไม่แน่เดี๋ยวออกอีกต่อลูก ใส่แก้วไว้ก่อน
ปิดไว้เลยปิดไว้
ปิดไว้ก่อนนะ อุ้ย ขาสั้นๆนี้ฮะตะลุง
ขาสั่นเนาะ
อุ้ยเราต้องเสียดายไหม ค่อยๆกัน <laughs> อ้าว
นี่ดอกสุดท้ายนะบ่ต้อม
ดอกท้ายแล้ว
งามอยู่เด้เนาะ
งามอยู่ดอกนี้
ได้ขายอยู่บ่โอ้ฮักสนอบ่ต้อม
ไม่ได้หา วันนี้ก็ลาลาไปก่อนนะพี่น้องผิดพลาดกันใดขออภัยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง